ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับทำสีผมนะครับ ครับหลังจากที่เราลงเคมีหรือการทำสีเนี่ยนะครับ เราควรจะต้องดูแลหรือลักษณะของผิวหนังก่อน ความหมายก็คือเขาเป็นแผล ฝีหนองหรือตุ่มพุพองไหม อันนี้ก็คือหัวใจหลักของการทำงาน ส่วนการลง color cream นะครับ หรือการทำสีผมเนี่ย เราควรจะต้องถามว่าเขาทำสีอะไรนะครับ ความหมายบางทีบางครั้งนะครับ อย่างที่เห็นผมเนี่ยเขาเป็น dark dark หรือเป็นลักษณะของโคนผมขาวเนี่ยนะครับเขาอาจจะต้องการในสีของแฟชั่น หรือสีที่สว่าง บางทีเราต้องยอมว่าการทำงานในกึ่งของสีสว่างเนี่ยนะครับ พื้นผมหรือพื้นนะครับ ผมแท้เขาเนี่ยเป็นผมที่ดำ ควรจะต้องเคลียร์หรือปรับลักษณะของผิวก่อน ให้มันอยู่ลักษณะสว่างนิดนึง เราถึงใส่เป็น color cream หรือเป็นใส่สีได้นะครับ ส่วนการนะครับการลงหรือการปรับหรือการเคลียร์เนี่ยแน่นอนนะครับ สีอาจไม่ได้ตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความหมายก็คือขึ้นอยู่กับเราต้องการ หรือการลงในลักษณะของเคลียร์ให้อยู่ระดับไหนนะครับ ส่วนการลงครีมนะครับ หรือการลงสีเช่นเดียวกันนะครับ เรามีการเคลียร์หรือลงลักษณะของพื้นก่อน ความหมายก็คือการลงเคลียร์หรือลงพื้นก่อนก็คือการปรับในลักษณะของผิวเนี่ยให้มีสว่างนิดหนึ่ง ส่วนจบงานเราอาจใช้เป็น dark นะครับ หรือเป็นสีน้ำตาลเข้ม ผสมลักษณะของก้อนถ้วย หรือการลดไฮนะครับ อาจจะใช้เป็นหนึ่งหรือสามนะครับมาขยี้โคน อันนี้จะทำให้ลักษณะของโคนผมที่ปิดในลักษณะกึ่งของผมขาว หรือการลักษณะของการปกปิดในลักษณะของ white hair นะครับ อันนี้ก็สามารถที่ไปใช้นะครับ เพื่อนน้องนะครับ หรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลองศึกษา หรือลองพัฒนาดูครับ ออสมีโอกาสดีกว่านะครับ ไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับ หรือที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสนะครับออสไปเรียนที่ยูหลุยดีฟอร์ดนะครับ หรือเป็นเดสปารีสนะครับ ตลอดจนถึงลอรีอัลนะครับเดสปารีสหรือเป็นนะครับยินหลุยดีฟอร์ดหรือเป็นอเล็กซองนะครับเดสปารีสการที่เราเรียนรู้หรือการศึกษา หรือการพัฒนาหรือการเอาแนวทางต่างๆ ที่ออสแผนหรือแชร์นะครับในลักษณะของการเรียนรู้ หรือเอาแขนงกึ่งลักษณะของสายงาน เพื่อนน้องนะครับ หรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมิน หรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันนี้ได้นะครับนะความหมายของออสก็คือ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนี้นะครับ ศึกษาหรือพัฒนาเรียนรู้ได้ไม่เสียค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับ กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป จากงาน change color หรืองานทำสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบ basic นะครับ การทำงานที่งาน cut หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบ basic เนี่ยหลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชมนะครับ ลองศึกษาหรือพัฒนาหรือเอาแนวทางของหลักการ ความหมายของออสก็คือการที่เอาหลักการหรือการเอาเรียนรู้ หรือการเอาแขนงหรือลักษณะของงานนะครับ cut หรือตัดในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบ basic เนี่ยนะครับ เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านอาจจะเป็นน้องใหม่นะครับ บางทีบางครั้งการทำงานหรือการตัดหรือการเอาลักษณะกึ่งของเคมียังไม่เข้าใจนะครับ ลองศึกษาหรือลองพัฒนาหรือเอาแนวทาง หรืองาน cut หรืองาน change color ดูนะครับ จบนะครับออสมักแบ่งในโซนของซีกด้านหลัง ความหมายก็คือแบ่งเป็นช่อแล้วก็ใช้เป็นหางหวีหรือหวีหรือเขี่ยนะครับ หรือเกลี่ยออกมา อันนี้ก็คือเป็นหลักการแบบบ้านๆแบบง่ายๆนะครับ ส่วนบางท่านที่มีความชำนาญหรือมีความถนัดในลักษณะของการแตะหรือลักษณะของการลงในลักษณะของถุงมือ อันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการ ส่วนการลงหรือการแบ่งเป็นลักษณะของช่อผม ความหมายของออสก็คือปลายลายแชร์แนวหรือแบ่งหรือลักษณะของการเป็นช่อแตะลูดๆนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะทำงานตรงนี้ได้นะครับ ส่วนการทำหรือเอาหลักการต่างๆ หลายท่านที่ชอบนะครับ ตลอดจนหลายท่านที่ชมนะครับ อาจจะใช้เป็นลักษณะของการแตะหรือรูดเลยทีละชั้นนะครับ อันนี้ก็คือหัวใจหลัก ส่วนออสการทำงานในกึ่งของซาลอน หรือเป็นร้านนะครับนะ บางทีต้องยอมนะครับว่าเรา มีลูกค้านะครับ หรือการทำงานอยู่นะครับนะ ส่วนการทำงานในระดับของสีเนี่ยเราสามารถที่จะดูหรือลักษณะของการวางลักษณะของสีได้ ส่วนการที่เรามาแชร์หรือมาแบ่งปัน หรือมาให้ความรู้หรือเก็บความรู้ตรงนี้นะครับ เราถือว่าเรามาให้กันลักษณะของความรู้ หรือลักษณะของการพื้นฐาน หรือเป็นแนวของเบสิกง่ายๆนะครับนะฮะ อันนี้ก็คือหลักการ ส่วนบางท่านที่มีความชำนาญอยู่แล้ว อันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าเรามีความรู้ หรือมีความถนัดหรือมีความชำนาญอยู่แล้ว ตรงนี้เราก็สามารถที่เอาหลักการหรือการทำงานแบบง่ายๆได้นะครับ ส่วนหลายท่านที่ชอบหลายท่านที่ชม ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กับออสได้นะครับ TikTok เพียงท่านแอดนะครับ เอคมครับ S O M J I T ออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถเทคนิคในการทำงานในรูปแบบของงาน change color หรืองานทำสีในกึ่งของเคมีได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live หรือ Facebook Live Everyday ที่ทุกๆวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ ที่ออสแพนหรือแชร์นะครับทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านศึกษาหรือพัฒนากันได้ทางช่อง Facebook นะครับ อันนี้ศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรี ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณพัน นะครับ พันสามร้อย พันสี่ร้อย พันห้าร้อย อี พี แล้วลองศึกษานะครับหรือพัฒนาหรือเอาหลักการของการทำงาน ตรงนี้นะครับนะส่วนก่อนที่จะเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ นะครับ เค ที Academy ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนาเรียนรู้กันได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายทางช่อง YouTube แล้วออสยังมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือตรงช่องเดียวตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content หรือ present งานกันได้ตรงช่องเดียวผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพมีการทำงานมีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้วท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ถึงช่องเดียวนะครับท่านอาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหารหรือสายงานไหนก็ได้ที่ท่านถนัดท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present กันได้ทั้งช่องเดียวเรามาศึกษานะครับมาเรียนรู้มาดูเทคนิคมาดูการทำงานนะครับมาดูการวางรูปกรอบในกึ่งลักษณะของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบนะครับหรือเป็นบ๊อบ basic หรือเป็นแนวของคลาสสิกนะครับการทำงานที่ออส cut หรือการตัดนะครับในแนวของบ๊อบ basic หรือคลาสสิกเนี่ยออสเน้นลักษณะของโซนของซีกด้านล่าง กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังที่เราแบ่งนะครับหรือมีการคุยนะครับว่าต้องการตัดสั้นยาวอยู่ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็คือการวางฐานหรือการวางกรอบลักษณะของทรง การทำงานที่เราคัดหรือการตัดนะครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการคุยหรือการสอบถามนะครับว่าต้องการสั้นยาวอยู่ขนาดไหนนอกจากนะครับให้เราออกแบบหรือดีไซน์นะครับสิ่งที่ถูกต้องก็คือการที่คุยนะครับหรือการสอบถามส่วนการตัดหรือการนะครับไล่หรือเก็บลักษณะของฐานล่างก่อนอันนี้ก็คือการสร้างลักษณะของความยาวส่วนบางท่านที่ต้องการให้ทุยเราอาจจะแบ่งหรือยกตั้งฉากเข้าหาตัวนะครับหรือเป็นสี่สิบห้าองศาอันนี้ก็คืองานตั้งฉากหรือการไล่ลักษณะของทุยนะครับนะส่วนบางการบางท่านที่ต้องการให้ปลายลายใจแนวและผิวหวานเราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของปลายผมหรือใช้ใบมีดนะครับสไลด์หรือไล่ลักษณะของปลายผมปลายลายชายแนวจะออกมาได้ smooth นะครับหรือการเหลาลักษณะปลายผมจะออกมาได้ผิวหวานนะครับส่วนการทำงานที่ออสทำหรือการวางกรอบลักษณะของทรงความหมายก็คือนางแบบเขาต้องการคัดหรือการตัดในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบ basic หรือเป็นแนวแบบธรรมดาแบบพื้นบ้านนะครับหลายท่านที่ชอบนะครับหลายท่านที่ชมท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษานะครับหรือเรียนรู้ได้นะครับหลักการของการทำงานหรือการเรียนรู้หรือการคัดหรือการตัดนะครับท่านอาจจะไม่ได้เป็นช่างนะครับอันนี้ต้องขอคุยกันตรงๆนะครับส่วนการสร้างนะครับสระผมมาแล้วแล้วแบ่งผมทีละชั้นผมหนานะครับแบ่งให้บางนิดหนึ่งส่วนบางเราสามารถที่แบ่งให้หนา ดูนะครับเราติ๊กก่อนนะครับในลักษณะของด้านล่างนะครับหัวท้ายนะครับเราต้องการโค้งมนหรือตัดตรงอันนี้ก็คืออยู่ที่เรากำหนดส่วนการจะยกนะครับทุยสูงต่ำกลางอันนี้ก็คือความที่เราคุยหรือความตั้งใจนะครับส่วนการหวีหรือการทิมการเล็มหรือการตกแต่งลักษณะกรอบของทรงอันนี้เราต้องการให้ปลายลายชายแนวหรือเขาออกมาเป็นบ๊อบหรือเป็นแนวกึ่งของบ๊อบเบสิกหรือเป็นแนวบ๊อบแบบพื้นฐานนะครับส่วนจบนะครับออสมาหวีหรือมาเก็บลักษณะของกรอบทรงปลายลายชายแนวที่เราเช็คหรือเก็บลักษณะกรอบของทรงเขาจะได้ออกมาได้ผิวนะครับหรือลักษณะของความหวานส่วนการเก็บในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังหูกรอบปลายชายแนวที่เราเก็บหรือการไล่ลักษณะของทรงอันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการส่วนการโค้งมนนะครับหรือลักษณะตั้งแต่ใบหูกรอบปลายชายแนวที่เรามาเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านหลังอันนี้ก็คือการวางหรือการสร้างกรอบในลักษณะของทรงบางท่านต้องการด้านหน้าสั้นเราอาจจะหวีหรือยกตัดให้สั้นขึ้นไปนิดนึงส่วนบางท่านนะครับต้องการตัด หรือการไล่นะครับหรือการโค้งมนหรือเทมาในโซนของซีกด้านหน้าเราก็ไว้ด้านหน้าให้ยาวนะครับไว้ด้านหลังสั้นกว่าก็เทออกมาอันนี้ก็คือเป็นหลักการหรือการทำงานในรูปแบบของออสนะครับสมจิตดิษภักดีหรือเป็น เค ที โอ Academy หลังจากที่เราคัดเราตัดในลักษณะกรอบโซนของซีกด้านจรปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้าที่เราตัดอยู่ระดับตาเรามาเชื่อมต่อหรือมาโค้งมนกรอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้างตลอดจนถึงโหนกผมรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลังอันนี้ก็คือการสร้างหรือการวางกรอบส่วนการเก็บหรือการวางรายละเอียดเพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือกรอบของทรงเขาออกมาได้ smooth นะครับหรือลักษณะของความผิวหวานส่วนการปาดไปในโซนของซีกหลังหู <coughs> เราต้องการให้กรอบปลายชายแนวหรือการเชื่อมต่อกันสุดท้ายเรามาหวีกดหรือเก็บลักษณะของปลายผมปลายลายชายแนวจะได้มีความกลมกลืนหรือกึ่งลักษณะของความโค้งมนออกมาได้สวยนะครับเทคนิคตรงนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้สี่ช่องทาง TikTok <coughs> YouTube Facebook Live และช่องเรียวสี่ช่องทางนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีส่วนเข้ามาแล้ว <coughs> เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจและขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าหรือก้าวต่อไปเสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้ายกรอบปลายชายแนวหรือลักษณะของทรงปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดในลักษณะกรอบของทรงความหมายก็คือการวางกรอบในปีกซ้ายปีกขวาเหมือนกันปลายลายชายแนวในโซนของที่ด้านหลังที่เรายกหรือการเก็บลักษณะของปลายผม บางครั้งขอบปลายชายแนวก็ยังไม่ smooth หรือความกลมกลืนไม่เพียงพอ ก็ควรการแบ่งหรือการยกผมนะครับ หรือการตั้งฉากออกมา อันนี้การ trim การเล็มก็คือการเชื่อมต่อในลักษณะกรอบของทรง <coughs> ส่วนนะครับในโซนของซีกด้านหลัง ปลายลายชายแนวที่เราดึงเข้าหาตัว center <coughs> กรอบลายชายแนวที่เราดึงเข้าหากึ่งกลาง อันนี้เราเก็บ <coughs> หรือการเช็คนะครับ หรือการสร้างกรอบลักษณะของทรงนะครับ หลักการของการทำงานหรือการเช็คหรือลักษณะของทรง อันนี้เราสามารถที่ apply ดัดแปลง อาจจะใช้เป็นกึ่งของทรงฟาร่า อาจจะใช้เป็นแนวของทรงเสย ตลอดจนถึงการคัดการตัดในแนวของยูนิเซ็กเทคนิคตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับ หรือ mix นะครับ หรือมาผสมผสานจากการทำงาน เช่นเดียวกันนะครับ ขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ที่เรามีการ layer นะครับ หรือดึงการโค้งมนนะครับ ตลอดจนถึงขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านล่าง ที่เราดึงเข้าหานะครับ ตัวลักษณะของ นะครับ ตัวมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง อันนี้จะทำให้ขอบปลายชายแนวเขาออกไม่ได้พลิ้ว หรือลักษณะกึ่งของความสวยงาม ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าลืมนะครับ สี่ ช่องทางที่ออสแพนหรือแชร์ไป TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทาง TikTok นะครับ เพียงท่าน add เอคมครับ S O M J I T ออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้ได้นะครับ ทางช่อง TikTok อาจจะดูผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผมงานแต่งหน้า ตลอดจนงานเรียนรู้ในกึ่งลักษณะของเคมี ความหมายก็คืองานดัดงานย้อมงานทำสีทุกรูปแบบ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กก็ได้ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Facebook Live Everyday ที่ทุกๆวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ ที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านศึกษาหรือพัฒนาหรือเอาแนวต่างๆ อาจจะเป็น bridal makeup ก็คือแต่งหน้าเกล้าผม ตลอดจนถึงงานตัดผมในกึ่งลักษณะของผมชาย หรืองานเรียนรู้ในกึ่งลักษณะของเคมี ตลอดจนถึงงานแข่งหรืองานโชว์ ที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ในช่อง Facebook ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย อี พี แล้วนะครับ ลองเข้ามาศึกษา ลองเข้ามาพัฒนานะครับ หรือเอาหลักการที่ออสไปแข่งหรือไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลี อ๊อดนำพานะครับเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาการสายงานที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube นะครับส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงนะครับอย่าลืมนะครับนะท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่องเรียวนะครับตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content นะครับหรือ present งานกันได้ทางช่องเรียวผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพมีการทำงานมีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้วท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียวนะครับท่านอาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหารทุกสายงานที่ท่านถนัดท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียวครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิตนะครับหรือเป็นดิสพักดีหรือเป็น เค ที โอ by Academy เอาเกร็ดความรู้เอาเทคนิคเอาการทำงานเอาสายงานที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง <coughs> สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวสี่ช่องทางเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถศึกษาหรือเรียนรู้กันได้ฟรีส่วนจบงานนะครับอ๊อดมา blow นะครับหรือมาไดหรือมาเป่าเซตหรือลักษณะของทรงปลายลายชายแนวที่เราไดหรือเป่าเซตลักษณะของทรงกรอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้างปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านบนกรอบปลายชายแนวในลักษณะของโหนกหลังปลายลายชายแนวที่เราโยนหรืองัดลักษณะของโคนผมเพื่อให้ปลายลายชายแนวเขางุ้มงอหรือออกมากึ่งลักษณะของความสวยงามตรงนี้ก็คือเทคนิคหรืองานใดหรือการเป่าเซตลักษณะของทรงเพื่อให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้ smooth นะครับหรือลักษณะของการโค้งมนกลมออกมาได้สวยนะครับเทคนิคตรงนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านลองศึกษา ลองพัฒนานะครับหรือเอาหลักการของการทำงานในรูปแบบของอ๊อดสมจิตได้นะครับก็คือ เค ที โอ Academy ที่อ๊อดแพนหรือแชร์นะครับส่วนการไดหรือการเป่าเซตหรือการจัดทรงบางครั้งนะครับบางท่านเจอผมที่เขามีลักษณะแห้งเดียวครับหยิกฟูฝอยก่อนทำงานก็ควรใส่ตัวอาหารผมใส่โปรตีนนะครับใส่กันช็อตใส่กันเสียนะครับอันนี้จะทำให้ผมเขา smooth หรือลื่นนะครับบางทีเราไดในลักษณะผมที่เขาแห้งเสียจะไปทำลักษณะปฏิกิริยาหรือการเอฟเฟกต์ให้ปลายผมเขาแห้งหรือช็อตได้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการใส่ตัวบำรุงหรือใส่ตัวอาหารผมหรือใส่ตัวนะครับสปาที่บำรุงหรือลักษณะของเส้นผม ปลายลายชายแนวเส้นผมจะได้ออกมาได้ผิว หรืองานใดจะได้ออกมาลื่นนะครับ หรือลักษณะของความสวยงามนะครับ เทคนิคการทำงาน หรือการดีไซน์ต่างๆ ตรงนี้แหละครับ เราสามารถที่จะคิดหรือการทำงานในรูปแบบในลักษณะของสไตล์ เค ที โอ by Academy กันได้ จบงานออสมาโบลนะครับ หรือมาไดในโซนของโหนกหลัง ความหมายก็คือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง เพื่อให้ขอบลายชายแนวของปลายผมได้ออกมาได้ smooth หรือลักษณะของการงุ้มงอนะครับ เทคนิคตรงนี้อย่าลืมนะครับ การทำงานหรือการไดหรือการเป่าเซตตลอดจนถึงการตกแต่งลักษณะของทรง อันนี้ก็คือเป็นแนวของพื้นฐาน หรือเป็นแนวของ basic นะครับ บางท่านที่อาจจะเป็นน้องใหม่ ลองศึกษาหรือลองพัฒนานะครับ หรือเอาหลักการของการทำงานในรูปแบบของอ๊อด สมจิตนะครับ หรือเป็นดิสพักดีนะครับ หรือเป็น เค ที โอ Bar Academy ครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิตนะครับ ดิสพักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ Academy กันอยู่ วันนี้เราและทีมงานตลอดจน สี่ สายทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live <coughs> และช่องเลียว จะกล่าวคำว่าสวัสดีและพบกันใหม่นะครับ ในรายการ <coughs> อาจารย์อ๊อดสอนทำผมนะครับ สวัสดีครับ